สวัสดีครับผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำสูตรสุดท้ายนะครับคือสูตรหลักหน่วยบนรัฐบาล ของงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ยังไม่เคยออกสูตรนะ ออกสื่อนะครับ ผมจับ ที่มันเดินตอน ได้3งวดนะครับ แล้วทีนี้มันเดินต่อมันก็จะกลายเป็น4งวดนะครับ เดี๋ยวผม ไปลงให้ทำสูตรให้ชมนะครับ สูตรสุดท้ายแล้วนะครับ หลักหน่วยบน แอดผัดหมี่โคราช เหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยชอบสูตรยาวนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบสูตรยาวเพราะว่า เวลาที่ผมหาสูตรยาวๆได้แล้วทีนี้ พอมันเอามาโชว์ออกสื่องวดแรก มันหลุด ผมก็เลยไม่ชอบสูตรยาวครับผมก็เลยหาแต่สูตรสั้นๆครับ อันนี้เป็นสูตรวิ่งหลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรที่ผม หาไว้แล้วทีนี้ ตอนหาไว้ตอน มันเดินแค่3งวดแล้วทีนี้มันเดินต่อ ผมก็เลยคิดว่าสูตรนี้มันจะมาอีกผมก็เลย นำมาให้ชมนะครับพร้อมกับวิธีคิดนะครับ งวดแรกนะครับ หลักหน่วยนะครับออกผลรางวัลที่ออก603หลักหน่วยวาง3นะครับมานะครับโอเค งวดที่2นะครับต่อครับวาง8ผลรางวัลที่ออกก็คือ538ต่อมานะครับงวดที่3วางเลข2ครับหลักหน่วยบนเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้ามาแล้ว3งวด งวด ที่แล้วนะครับที่ออก270เป็น4งวดนะครับวางเลข0หลักหน่วยก็มาเลข0นะครับ ผมหาจาก จำนวนสูตรทั้งหมดอะ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ600กว่าสูตรนะครับแล้วทีนี้มันมีเพียงสูตรเดียวที่มันเดินต่อ ต่อไปนะครับ หลักหน่วยนะครับ ประจำ วันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลข 7 นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่า 7 ตัวเนี้ยมันมีที่มายังไง แต่ผมจะไม่ทำวิธีคิดเหมือนทั่วๆไปนะครับ คือทำตั้งแต่งวดนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบวกอะไรมัน เสียเวลาครับ เอาตอน งวดล่าสุดนี้นะครับ ว่าที่มาที่จะได้เลข 7 เนี่ย มันมีที่มายังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องหาผลรางวัลที่ 1 6 ตัวนะครับ แล้วก็ รางวัลล่าง 2 ตัวนะครับ งวดที่แล้วออกนะครับ 472 270 รางวัลล่างออก 05 นะครับ ผมก็จะมาทำการแทนค่านะครับ ก็ b คือหลักแสนนะครับ คือเลข 4 c ก็คือหลักหมื่นก็คือเลข 7 d ก็คือหลักพันก็คือเลข 2 e ก็คือหลักร้อย คือเลข 2 f ก็คือหลักสิบก็คือเลข 7 G คือหลักหน่วยบน ก็คือเลข 0 งวดที่แล้วนะครับ แล้วก็ 10 ล่างนะครับ แทนค่าด้วย h ก็คือเลข 0 ต่อไปนะครับ หน่วยล่างคือ i นะครับ ก็คือเลข 5 ทีนี้เรา มาดูที่ลำดับที่ 1 ครับ ที่เราจะเอามาบวก g นะครับ 1g ก็คือเลข 0 นะครับ ตามลูกศรมานะครับ นี่ครับ คือเลข 0 ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่ลำดับที่ 2 นะครับ คือ h คือหลัก 10 ล่างนะครับ หลัก 10 ล่างก็คือ 0 ตัวนี้นะครับ 0 อันนี้คือ g หลักหน่วยบนนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือหลัก 10 ล่าง h นะครับ ก็คือตัวนี้ เอามาบวกกันนะก่อนนะครับ 0 บวก 0 ต่อไปครับ มาดูลำดับที่ 3 ก็คือ c c ก็คือหลักหมื่นก็คือเลข 7 นะครับ 7 7นะครับ มีจำนวน5ครั้งนะครับเอามาบวกกัน5ครั้ง1นี่ครับตามลูกศรเลย5ครั้ง1 2 3 4 5 7บวก7 0บวก0บวก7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 ผมจะใช้วิธีคูณเลยนะครับเอาไวๆ7มี5ตัวนะครับก็เอา7ไปคูณ5 7คูณ5เท่ากับ35นะครับ35เราได้35แล้วนะครับ35เอาไปบวก2คงที่นะครับเมื่อกี้35บวก2คงที่35นับไป2ก็คือ36 37 37นะครับ บวกกันทั้งหมดนี้นะครับได้37ตัวหน้านี้เราจะไม่เอานะครับ ตัวหน้านี้เราจะไม่เอาเราจะเอาตัวหลังนะครับก็คือเลข7นี้ จะเป็น เด่น สูตรวิ่งหลักหน่วย บนนะครับ7ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ อันเดียวกัน เหมือนเดิมครับไม่ต้องคิดมากครับเวลาทำเราทำสูตรย้อนหลัง ยังไงมันก็เข้าครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ย เราจะ ไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันจะมาต่อหรือเปล่า สุดท้ายนี้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำสูตรหลักสิบบนนะครับ ได้เข้าไปดูกันยังครับที่ว่า หลักสิบบนอ่ะ ผมจะมี ตัวเด่นที่สุดเลยก็คือเลข1นะครับ1แล้วก็รอง5แล้วก็รอง4นะครับแต่ว่า4มันติดดับสูตรผมมันก็จะเหลือ ถ้าชอบ4ก็เอาไว้ได้นะครับ ก็เป็นหลักสิบจะมีเด่นที่สุดเลยก็คือ1แล้วก็ หลัก แล้วก็รองจาก1ก็คือเลข5นะครับหลักสิบบน แต่ว่านี่คือเป็นหลักหน่วยบนสูตรนี้ก็เป็นเลข7นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับได้ ตรงๆนะครับก็คือ17 57ตัวสุดท้ายถ้าไม่สนดับก็เอาเป็น47นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝากไว้สักนิดนึงนะครับ สูตรทุกสูตรที่ผมจัดทำขึ้นมานี้ ไม่แนะนำให้ไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย นะครับ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น และสูตรทุกสูตรที่ผมจัดทำ ขึ้นมานี้ เป็นเพียงผลการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นทางสถิติคณิตศาสตร์เท่านั้นครับ ส่วนท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ผมก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันว่าผลรางวัลจะออกตามที่คิดหรือไม่ สุดท้ายผมแอดผัดหมี่โคราช ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ โชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ และ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจผม ถ้าผมมีสูตรที่ดีๆผมจะมาแนะนำ เสนอให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ